รถกระบะปีใหม่ ไมล์น้อยผ่อนถูกออกง่ายๆ ออกได้ทุกอาชีพ อย่าเพิ่งปิดคลิปนี้ไปชมกันเลยค่ะ สวัสดีค่ะ น้องก๊าดจากสมยงคาร์เซ็นเตอร์จังหวัดอุบลราชธานีนะคะสำหรับคลิปนี้นะคะมาพบกับน้องก๊าดอีกแล้ว คลิปนี้ก๊าดพาเป็นรถกระบะนะคะ มารีวิวให้ลูกค้าได้ดูสำหรับคันนี้นะคะ Toyota Hilux Revo Smart Cab สองจุดสี่ Entry Z Edition รุ่นปี สองพันยี่สิบ เลยนะคะ คันนี้นะคะเราขายเพียงแค่ ห้าแสนสองหมื่นเก้าพัน บาทสำหรับค่างวดนะคะ ผ่อนเริ่มต้น สิบสอง งวดแรกเพียง หกพันเจ็ดร้อย บาทเท่านั้น หรือลูกค้าอยากจัดตลอดอายุสัญญาเลยเพียง เก้าพัน บาท แปดสิบสี่ งวดนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันว่ารุ่นนี้แตกต่างกับรุ่นอื่นยังไงสำหรับคันนี้นะคะเป็น Revo รุ่นปี สองพันยี่สิบ เป็นตัว Z Edition เป็นหน้าหมูป่านะคะ หลายคนสงสัยหมูป่ากับหมูบ้านต่างกันยังไง ก็หมูป่าจะมีเขี้ยวนะคะ ก็สังเกตจากตัวรถนะคะ รุ่นเดิมจะไม่มี ตัวโป่งออกมาตรงไฟหน้าแบบนี้นะคะ ก็เปรียบเสมือนเขี้ยวของน้องหมูป่านะคะ เปรียบเทียบง่ายๆเลย ก็กระจังหน้าตรงนี้นะคะ ส่วนของขอบแล้วก็ตัวโลโก้ก็จะเป็นแบบโครเมียมนะคะ ในส่วนของไฟตัดหมอกนะคะ ตรงนี้จะไม่มีแต่ว่าถ้าลูกค้าอยากได้จัดให้ค่ะ แล้วก็ ในส่วนของตัวสี สีดำตรงนี้จะเป็นสีดำเงานะคะ ไม่ใช่ดำด้าน จะเป็นสีดำเงา เป็นสีดำเงาโรงงานเลย แล้วก็ในส่วนของยาง ยาง ยาง คันนี้จะเป็นยางเดิมนะคะ แล้วก็เป็นล้อกระทะเดิมนะคะ ถ้าลูกค้าท่านใดที่อยากได้ล้อแม็กจัดทรงนะคะ จัดเพิ่มได้นะคะเวล ที อี ล้อแม็กใหม่ยางใหม่นะคะ ถ้าลูกค้าต้องการ แต่ลูกค้าท่านใดที่เน้นค้าขายเอาไปขนของทำธุรกิจเดิมๆนะคะ ก็จ่ายแนะนำเป็นล้อกระทะก็จะทนกว่านะคะอ่ะแล้วก็ตัว มือเปิดนะคะ ก็จะเป็นสีเดียวกับตัวรถ แล้วก็คันนี้จะเป็นกุญแจรีโมทนะคะอ่าเปิดแคปได้ เก้าสิบ องศาเลย แล้วก็กระจกหลังนะคะ จะมีไล่ฝ้าหลังให้อ่าโลโก้ Z Edition นะคะ เดิมโรงงานนะคะ ไม่ได้เบิกมานะคะ เดิมๆเลยก็ไฟท้ายก็ไฟท้ายเดิมนะคะ โลโก้ Hilux Revo อยู่ครบสำหรับคันนี้นะคะ มีกันชนท้ายให้นะคะ มือเปิดก็เป็นสีเดียวกับตัวรถเลย เดี๋ยวเราไปชมกันต่อในส่วนของภายในค่ะ สำหรับคันนี้นะคะ คอนโซลภายในจะเป็นสีดำล้วนทั้งคันภายในเลย ระบบกระจกจะเป็นระบบกระจกแบบไฟฟ้านะคะ ระบบเซ็นทรัลล็อกนะคะ พวงมาลัยจะเป็นพวงมาลัย power สี่ก้านนะคะ แอร์แบ็กคู่หน้าสามคู่ ฝั่งคนขับสองข้างฝั่งผู้โดยสารหนึ่งนะคะ แล้วก็สำหรับตัวจอนะคะ จะเป็นจอแบบทัชสกรีนนะคะ อาร์ค ยู เอส บี เชื่อมต่อโทรศัพท์ได้เลยนะคะ แอร์นะคะ แอร์จะเป็นแบบ manual สามารถปรับ control ได้ เกียร์จะเป็นเกียร์ธรรมดา หก speed นะคะ ลูกค้า ก็คันนี้นะคะ ไมล์น้อยมากนะคะ หลักไมล์อยู่แค่ สี่หมื่นสี่พันสามร้อยยี่สิบหก กิโลเมตรเท่านั้น แล้วก็ในส่วนของเบาะนะคะ จะเป็นเบาะผ้ากำมะหยี่สีดำสวยๆเดิมๆเลยใครได้ไปถือว่าคุ้มมากนะคะสำหรับราคานี้ไปดูกันต่อในส่วนของห้องเครื่องค่ะสำหรับตัวห้องเครื่องคันนี้นะคะ คันนี้จะเป็นเครื่อง สองจุดสี่ หรือ สองพันสี่ร้อย ซีซี ใช้เชื้อเพลิงดีเซลนะคะ สี่สูบ สิบหก วาล์ว เครื่องเดิมๆเลย มีระบบเบรก เอ บี เอส ให้นะคะ คานหน้าเดิม ตัวแบตเปลี่ยนให้ของเหลวเปลี่ยนให้ก่อนส่งมอบนะคะ ก่อนรับรถนะคะ เราตรวจเช็คให้กว่า สี่สิบ รายการเลย ไม่มีค่าใช้จ่ายแม้แต่บาทเดียว ลูกค้าที่ท่านใดที่สนใจรถคันนี้นะคะ คอมเมนต์เบอร์โทรเข้ามาที่ใต้คลิปนี้ได้เลยค่ะ สำหรับคันนี้นะคะ Toyota Hilux Revo Smart Cab สองจุดสี่ Entry Z Edition รุ่นปี สองพันยี่สิบ นะคะ ราคาเพียง ห้าแสนสองหมื่นเก้าพัน บาท งวดเริ่มต้น ศูนย์เปอร์เซ็นต์ สิบสอง เดือนเพียง หกพันเจ็ดร้อย บาทนะคะ หรือจะผ่อนยาวๆตลอดอายุสัญญาเลย เก้าพัน บาท แปดสิบสี่ งวด ทำสัญญาให้ฟรีไม่มีค่าใช้จ่าย ฟรีพรบภาษีนะคะ ทำสัญญาให้ทั่วประเทศไทยเลยนะคะ ใครที่สนใจสามารถติดต่อการเข้ามาได้เลยที่เบอร์โทร ศูนย์ เก้า สาม หนึ่ง ศูนย์ สี่ สอง ศูนย์ เก้า หนึ่ง เบอร์นี้ add ไลน์ได้นะคะสำหรับใครที่สนใจโปรฟรีดาวน์นะคะ แล้วก็มีบริการช่วยเหลือฉุกเฉินให้ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงทั่วไทยให้อีก หนึ่ง ปีเต็ม ติดต่อการ์ดเข้ามาได้เลยนะคะ ย้ำอีกครั้ง ศูนย์ เก้า สาม หนึ่ง ศูนย์ สี่ สอง ศูนย์ เก้า หนึ่ง น้องก๊าดค่ะสำหรับคลิปนี้ไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ